สวัสดีครับผมกล้านะครับกล้าtk เหมือนเดิมครับ หายหน้าหายตาไป2วันนะครับเพราะว่าไม่มีตังค์ใช้ฮะ <laughs> หาตังค์อยู่ครับก็เลยหายหน้าหายตาไปกลับมาเจอเหมือนเดิมครับวันนี้วัน ศุกร์นะครับศุกร์กลางเดือน14กรกฎาคมนะครับก็มี อะไรมาฝากเหมือนเดิมนะครับก็ถ้าเกิดท่านใดเห็น คลิปนี้นะฮะก็ผมมาเซ็นเวิลด์ครับมาเดินทำธุระนิดหน่อยที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับก็ มาพูดคุยเหมือนเดิมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันเหมือนเดิมนะครับกับส่องไกลสตอรี่ส่องไกลแล้วก็ทีเด็ดส่องไกลนะครับวันนี้มี ฟุตบอลไทยมาฝากกันสั้นๆครับเพราะว่าตอนนี้ล่าสุดมีกระแสข่าวทิศทางที่ ออกมาว่า ตอนนี้เนี่ย การถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยลีก1นะครับย้ำว่าเฉพาะไทยลีก1นะครับกำลังจะได้เรื่องแล้วว่าจะมี กลุ่มหนึ่งเข้ามาช่วยในการถ่ายทอดสดนะครับมีการลือว่าจะเป็น truevisions ครับซึ่งตอนนี้ฮะ ทาง truevisions ครับก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับที่จะหยิบมาเพราะว่าพอหลังจากที่การพูดคุย ระหว่างสโมสรเนี่ย มันอาจจะทำให้ บอร์ดบริหารหรือว่ามีความใกล้ชิดกันระหว่างตัวสโมสรกับตัวผู้ใหญ่ทาง truevisions ครับทำให้อาจจะทำให้การติดต่อในครั้งนี้มันง่ายขึ้นก็ได้ก็เลยมีทิศทางครับว่าตอนนี้ล่าสุดคือ อาจจะได้เห็นการถ่ายทอดสดบางส่วนจากทาง truevisions ครับแต่อย่างที่บอกไปนะครับว่า ทางไทยลีกเองก็ออกมาประกาศชัดเจนนะครับว่าในเรื่องของการ ถ่ายทอดสดนั้นจะยังคง เป็นทาง ไทยลีกนะครับที่จัดการในการสร้างสัญญาณถ่ายทอดสดแล้วก็ส่งไปให้สโมสรไปจัดการต่อเองดังนั้นเนี่ย ก็ยังไม่ได้หมายความนะครับว่า ทาง truevisions นั้นที่เดิมทีเนี่ยพวกเขาเป็นทีมงานมืออาชีพที่เน้นโฟกัสในเรื่องของคุณภาพของภาพด้วยแล้วก็หลายอย่างด้วยที่มันพร้อมต่อการเป็นความมืออาชีพเนี่ยพวกเขาจะยอมรับกับการที่ให้ไทยลีกผลิตสัญญาณผลิตทุกอย่างผ่านพ้นไปแล้วค่อยไป on ผ่านเขานะครับพวกเขาอาจจะอยากถ่ายเองก็เบื้องต้นเนี่ยถ้าเกิดเอาตามเงื่อนไขนะครับก็เชื่อว่าถ้าเกิดว่า สุดท้ายท้ายสุดเนี่ยทางไทยลีกนั้นผลิตสัญญาณและส่งให้สโมสรไปถ่ายทอดเองเนี่ยและถ้าเป็น truevisions นั้นก็อาจจะเพียงแค่ดึงสัญญาณมาแล้วก็มาใช้กับการถ่ายทอดผ่านบางช่องเช่นอาจจะเป็นทางช่อง 24 True4U อย่างนี้เหมือนเดิมที่เคยถ่ายกับคู่ของทีม True Bangkok อะไรอย่างนี้หรือว่าจะเป็นคู่ที่ไม่ใหญ่นักเหมือนที่เคยผ่านมานะครับยังเชื่อว่าประเด็นนี้ยังไม่ค่อยน่า ติดตามน่าตื้นตันใจเท่าไหร่นะครับน่าจะเป็นต้องรอดูกันยาวๆว่าถ้าเกิด truevisions มาจริงเนี่ยพวกเขาจะยอมรับกับมูลค่าทีมขนาดไหนมูลค่าการตลาดยังไงหรือว่าถ้าเกิดตามกระแสข่าวที่ออกมาเนี่ยอาจจะมีมูลค่าประมาณ500ล้านบาทเนี่ย truevisions จะจ่ายให้สมาคมทำไมนะครับอันนี้ก็พวกเขาเองคงไม่อยากจะจ่ายเงินไปตรงนั้นหรือว่ากลับกันถ้าเป็นสโมสรติดต่อเองดีลเองแล้วจ่าย500ล้านบาทให้กับสโมสร16ทีมไปแบ่งกันมี18ทีมก็จะได้กันประมาณราวๆทีมละ น่าจะมีเกือบๆ4ล้านนะประมาณ3ล้านกว่าบาทนะครับก็ยังพอช่วยได้พอถูถ่ายได้นะครับ18 3 54ป่ะ ก็ประมาณนั้นนะครับก็ได้อยู่ก็ไม่แน่เหมือนกันอันนี้ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าจะยังไงไม่ขออภัย18 3 54 30ไม่ผมงงละไม่แน่ใจเรื่องของมูลค่าสัญญาแต่เชื่อว่าน่าจะไม่สูงมากเพราะว่าเหมือนทางทรูเองก็เป็นแต้มต่อในเรื่องของเม็ดเงินด้วยครับคงไม่กล้าจะทุ่มเงินเยอะกับ สถานการณ์ที่มันแปรปรวนและแถมถ้าเกิด True เนี่ยรับไปถ่ายจริงเนี่ยพวกเขาก็จะมีโอกาสสร้างมูลค่าได้น้อยมากเพราะว่าจะไปขายต่อลีกต่างแดนขายต่อต่างประเทศคงหมดสิทธิ์แล้วนะครับแถมต้องมาคอยป้องกันสัญญาณการแอบถ่ายการอะไรดึงสัญญาณอีกพวกเขาเคยโดนแล้วพวกเขาก็คงเข็ดแล้วกับพรีเมียร์ลีกก็คงจะศึกษาอย่างถี่ถ้วนมากกว่ากับการดึงสัญญาณมาจากทางไทยลีกแล้วก็ค่อยมาฉายต่อในรูปแบบตัวเองต้องดูว่าเงื่อนไขที่สโมสรต่างๆมาพูดคุยกับ truevisions เนี่ยถ้าเกิดมาคุยจริงเนี่ย จะเป็นการถ่ายและ ยิงสดหรือว่าจะเป็นการนำสัญญาณมายิงสดเฉยๆนะครับซึ่งผมเชื่อว่าไม่น่าเป็นข้อหลังน่าจะเป็นข้อแรกคือเป็นการถ่ายเองด้วยแล้วก็ยิงสดเองด้วยนะครับต้องดูงานนี้เชื่อว่าไม่ง่ายอย่างที่คิดเพราะว่า เหลือเวลาเพียงแค่ไม่ถึง1เดือนแล้วตอนนี้เปิดฤดูกาล11 สิงหานะครับ เปิดฤดูกาลคือ11สิงหาเนาะแถลงข่าวประมาณวันที่8วันที่9นะครับสิงหาคมก็ ประมาณ3วีคเองสมาคมน่าจะ ปล่อยแฮนด์แล้วก็ต้องดูสโมสรจะคุยแบบไหนจะดีลได้ขนาดไหนแล้วก็จะมีความสามารถในการดึงตัวจริงมาได้ขนาดไหนนะครับอ่ะประมาณนี้ครับก็ฝากติดตามด้วยครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กระดิ่งกับส่องไกลสตอรี่ผมมาเซนเวิลด์ครับ ไม่ได้มาในรอบหลายปีเลยก็ขออนุญาตปล่อยแก่นิดนึงครับก็วันนี้มาพักผ่อนหย่อนใจนิดนึงพรุ่งนี้เหมือนเดิมครับฝากไว้เหมือนเดิมสวัสดีครับ เฮ้